พี่บอยคนได้น้ำยาไปเล่นไม่เป็นมีวิธีการเล่นไงพี่
หลักการเล่นหลักการง่ายๆเลยถ้าเกิดน้ำยาไปถึงใช่ไหมครับ
น้ำยาตัวใหม่ขายดีมากครับตัวนี้
ให้เขย่าแบบนี้ เขย่าแบบนี้ นี่เลยนะครับเขย่าแบบนี้เขย่าน้ำยาก่อนแล้วก็เปิดฝาออกมาเปิดฝาออกมาแล้ว ทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมน้ำยาจะหกมาใส่มือพอหกมาใส่มือเราปาดปุ๊บ ปาดให้มันเรียบๆนะครับปาดให้เรียบๆบางๆนะ
อย่าให้มันเป็นแอ่งมันจะขึ้นคราบ
อย่าให้เป็นแอ่งนะแล้วก็เช็ดขอบตรงนี้ออกให้ดีๆระวังมันจะไปเปื้อนหน้าอื่นมันจะหลอกนะพอแค่นี้เล่นได้แล้วเนี่ยเวลาเทไปเห็นไหมมันก็ฝืด เห็นไหมครับมันก็ฝืด มันก็ฝืดแต่ทีนี้ถ้าเกิดยังเล่นไม่เป็นอีกใช่ไหมครับ ในกล่องเนี่ย ในกล่องช่างบอยจะมี QR code ให้แบบนี้เลยเป็น QR code ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับQR code ลักษณะแบบนี้เราเข้าไปในหน้าไลน์นะครับเข้าไปในหน้าไลน์เข้าไปในตรงนี้เข้าไปในหน้าไลน์แล้วไปกดตรง เพิ่ม
ลูกคน
รูปคนบวกตรงนี้แล้วก็กดตรง QR code แล้วก็เอา QR code เนี่ยเข้าไปสแกน พอเข้าไปสแกนเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้พอขึ้นมาแบบนี้เราก็กดตรงนี้ปึ้ง แล้วเปิดด้วย QR code ก็กดเปิดเห็นไหมครับ ใครได้น้ำยาจับเต๋าเสียงไปมันจะมีคลิปวิดีโอสอนให้แบบนี้เห็นไหมครับคลิปวิดีโอสอนให้แบบนี้เราก็เข้าไปดูแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติมอะไรกับเกี่ยวกับช่างบอยเนี่ยสอบถามเข้ามาตรงนี้ในตรงนี้ข้างขวดก็จะมี QR code เหมือนกันแล้วก็มี ID Line หรือเป็นเบอร์โทรก็สอบถามเข้ามานะครับโอเคครับ
ตอนนี้ก็จะเตรียมใส่กล่องให้ลูกค้านะครับ
ตัวนี้ช่างบอยจะใส่เข้าไปให้แบบนี้นะครับทุกกล่องทุกกล่องนะครับใส่เข้าไปให้ นี่
ใครได้ของไปแล้วก็สแกนได้เลยนะครับ
ที่กำลังจะส่ง ใครได้ของเข้าไปก็สแกนเข้าไปได้เลยแต่ มันเล่นไม่ยากครับเล่นไม่ยากเล่นง่ายๆนะครับ โอเคครับ